สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ติดตามลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ กับ สิบสอง คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสงกรานต์นะครับ ก็ยังคงเช่นเดิมนะครับในสถานการณ์วิกฤตเช่นนี้ หลายๆท่านที่อยู่ต่างจังหวัดก็เดินทางกลับบ้านกันบางท่านก็ไม่ได้กลับ ยังไงแล้วก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพ ของเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านผู้เข้าชม ทุกๆท่านนะครับด้วยความเป็นห่วงครับ ในสถานการณ์เช่นนี้ ต้องให้ความร่วมมือ กับจังหวัดกับสถานที่ ที่ได้มีการแจ้งเตือน ในการป้องกันรักษาตัวเอง เรื่องราว สิบสอง คลิปช่วงสงกรานต์นี้ เพื่อน เอฟ ซี ลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ก็คงติดตามให้กำลังใจ ลุงพลป้าแต๋น ด้วยช่วงนี้มีการจัดกิจกรรมหลายๆอย่าง อีกทั้งยังขายเสื้อผ้าขายกระเป๋าผ้าคราม หลายๆอย่างนะครับ ยอดวิว ยอดผู้ติดตาม ความนิยมของช่องลุงพลป้าแต๋นจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก ฮักแพงแรงค่ำ แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ แฮชแท็กมนโอม ยอดวิว สี่หมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ หกพันแปดร้อย ไลค์ คลิปต่อมา เย็นนี้ลุยๆ แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋น แฮชแท็กมนโอม ยอดวิว หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ครั้ง ยอดไลค์ สี่ร้อยหนึ่ง ไลค์ คลิปต่อมา แดกเดอร์เจอแล้ว แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋น แฮชแท็กมนโอม ยอดวิว หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ครั้ง ยอดไลค์ สามร้อยหกสิบเจ็ด ไลค์ คลิปต่อมา แซ่บแล้วบอกต่อ แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ แฮชแท็กมนโอม ยอดวิว สองหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบห้า ครั้ง ยอดไลค์ สามพันเจ็ดร้อย ไลค์ คลิปต่อมา สวัสดี ขอให้มีความสุขสดชื่น ยอดวิว หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สามพันหนึ่งร้อย ไลค์ คลิปต่อมาทำบุญปีใหม่ไทย ยอดวิว สองหมื่นแปดพันหนึ่ง ครั้ง ยอดไลค์ สี่พันแปดร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ล็อตใหม่มาแล้ว แฮชแท็ก เตรียมตัวรอเลยลูกค้าทุกๆคน ยอดวิว สองหมื่นหกร้อยสี่สิบ ครั้ง ยอดไลค์ สามพันหกร้อย ไลค์ คลิปต่อมารอบที่หนึ่งเริ่มจ้า ยอดวิว หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ครั้ง ยอดไลค์ สองพันเจ็ดร้อย ไลค์ คลิปต่อมาเอาที่สบายใจ แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนโอม ยอดวิว หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ สามพันเจ็ดร้อย ไลค์ คลิปต่อมาขับยังไง แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนโอม ยอดวิว ห้าพันสองร้อยแปดสิบสาม ครั้ง ยอดไลค์ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ไลค์ คลิปต่อมาทำงานวุ่นกัน ยอดวิว สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบหก ครั้ง ยอดไลค์ สามพันห้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมาสวดมนต์ข้ามคืน ยอดวิว หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบเก้า ครั้ง ยอดไลค์ สองพันแปดร้อย ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube กันครับ อัปเดตเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จำนวนสมาชิกผู้ติดตาม สามแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด สี่สิบล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย เจ็ดพันเก้าสิบ ครั้ง คลิปวิดีโอทั้งหมดมีจำนวน หกร้อยเก้า คลิปครับ สังเกตผู้ติดตามนะครับ ในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานี้ ก็ยังคงสถิติไว้อยู่นะครับ แต่จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน มี สามสิบเก้าล้านเจ็ดแสนสามหมื่น ครั้งนะครับ สำหรับครั้งนี้จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมดข้อมูลอัปเดตวันที่ สิบห้า เมษายน ผู้เข้าชมเพิ่มเป็น สี่สิบล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ครั้ง ไม่เบาเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ผู้เข้าชมที่ให้กำลังใจช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ยังไงแล้วก็ช่วยกันสนับสนุน ส่งกำลังใจเอาใจช่วยป้าแตนขายของให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ